หลังจากที่เชือกข้าวเหนียวมันขาดไปใช่ไหมทุกคนที่มันหลุดไปอ่ะ เราอ่ะไม่ได้นิ่งนอนใจกับปัญหานั้นเลยนะ เราอ่ะได้สั่งเชือกเส้นใหม่ให้ข้าวเหนียวทันทีนี่นี่นี่อีเส้นนี้อีเส้นนี้นี่นี่เส้นนี้จะหลุดอีกแล้ว
อ่ะอีกแล้วบ่
เพราะ แมน
เอาหมู่บ้านแม่ยังเอาค้อนตอกใส่อยู่
นี่ ตะขอมันเป็นวงกลมใช่ไหมแต่เนี้ยมันต้องมีตรงนี้ทุกคนที่มันสามารถอ้าออกได้เนี่ย
เชือกไม่ขาด
เห็นปะ เชือกไม่ได้ขาดนะแต่ว่าตรงเนี้ยนี่นี่นี่เออนี่นี่เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้เห็นปะเนี่ย
นี่นี่หนึ่งนี่หนึ่ง เออนี่อันนี้แหละ
อีฝั่งเนี้ยเวลาที่เขาออกแรงงัดแรงๆอ่ะอันเนี้ยเห็นปะมันหลุดเออย่างกูอยากให้รู้กับรุดสร้างแม้มันเอาเป็นว่าเราอ่ะไม่ได้นิ่งนอนใจกับปัญหานะทุกคนเราอ่ะซื้อเชือกเส้นใหม่ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรเชือกเส้นใหม่มาแล้วอ่ะนั่ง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 เฮ้ยต้องบอกว่า ก่อนอื่นเลย ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อน คานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบนะครับทุกคนบำรุงขนให้สวยงามสุขภาพดี ดูจากอ้วนลี่ก็ได้อ้วนลี่อ้วนลี่อ้วนลี่มานี่ นี่ตึ้งตึ้งกินแล้วก็จะตัวอ้วนตุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดื้อๆแบบนี้นี่เชือกเส้นใหม่มาแล้วจ้า คลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบการรีวิวเชือกเส้นใหม่นะแต่ว่าผมจะยังไม่บอกราคายังไม่รีวิวว่าซื้อมาจากไหนแต่ว่าให้ดูว่าเป็นประมาณนี้ก่อนถ้ามันไม่ดีก็จะไม่บอกต่อแต่ว่าถ้าจะดีก็จะให้บอกต่อนะครับทุกคนพูดอะไรวะเมื่อกี้
ถ้าดี
<laughs> ถ้าดีอะไร
ก็จะบอกต่อ
แล้วถ้าไม่ดีอ่ะ
ถ้าไม่ดีก็จะเงียบไว้
ตูดคลิปตัดเลย อุ้ยเมียเลือดออก ยังมือเสาหานี่ตะเลียบเห็นก็เลยดึงเลือดออกเลยโอเคไม่เป็นไรหรอกมา
อุ้ย อุ้ย
เอ้าทำไมทอนน่ะดูซิ
มีเงินทอนด้วย 280
เดี๋ยวทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
แปลว่ามันเกิน
ระบบ error คิดเงินผิด
เอาคือดีแท้อุ๊ยร้านนี้ต้องรีวิว
ลด 50% ครับ เอ้า
ร้านนี้ต้องรีวิว
ร้านนี้ต้องรีวิว
มีตังทอนให้ด้วย
อุ้ยมันอุ้ย เธอมันเลิศ
เออมีที่ไหน
ฝากไปถึงร้านนี้เลยนะครับทุกคนพี่ๆแฟนเพจวุ่นวายสตอรี่ฝากเป็นกระบอกเสียงแทนผมหน่อยนะครับร้านนี้นะครับทุกคนครับร้านนี้
เอ้า โกดังหมาแมว
ระบบมัน error พี่เขาระบบคิดเงินเกินเขาทอนเงินมาให้เป็นเงินสดเลยโกดังหมาแมวนะครับ Pet Shop นะครับนี่2021 Pet Shop โกดังหมาแมวนะครับโลโก้นี้นะครับทุกคนครับนี่นะฮะผมซื้อเชือกมาจากเขานะครับ นี่นะครับทุกคนครับ Facebook อุ้ยแม่นี่เอาไปเลยไปเลยทุกคนผมฝากขอบคุณหน่อยแทนวุ่นวายสตอรี่หน่อยคือคนดีแบบนี้นะครับทุกคนครับนี่เห็นไหมซื่อสัตย์แบบนี้เราต้องชื่นชมอ่ะเรามาพูดกันต่อที่ของน้องหมานะครับทุกคนครับนี่จะเป็นเชือกคาดอกแบบนี้แม่เมื่อกี้ที่เราบอกไปนะครับว่าปัญหาของเรามันเกิดขึ้นจากอีเชือกเส้นนี้ตะขอมันอ้าใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยเราอ่ะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่อีเชือกนี้เพราะงั้นเนี่ยเราจะไม่ใช้มันแก้ปัญหาข้าวเหนียวมาใหม่อันนี้จะเป็นแบบที่คาดอกเลยนะครับทุกคนเราสั่งมาไซส์ L นะครับสำหรับน้องหมา20โลถึง24กิโลหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้หุยแล้วสำคัญเลยทุกคนมันเป็นตัวล็อกแบบ2ชั้นนี่มันเป็นแบบนี้แม่ ทุกคนขอโทษด้วยนะเมื่อเช้าฉีกเล็บตัวเองอาจจะแบบเห็นเลือดๆหน่อย นี่คือเวลาล็อกปุ๊บมันไม่สามารถบีบได้นี่หว่า <laughs> มันต้องเลื่อนก่อนพอเราเลื่อนปุ๊บมันบีบไม่ได้แล้วนะ
อ๋อ เออเออเออ
นี่เป็นการล็อก2 ชั้น
ดีดีดี
เป็นล็อก2ชั้นปั๊บวิธีการใส่นะครับก็คือเราก็แค่บีบ2ฝั่งออกนะครับบีบ2ฝั่งปลดล็อกเลื่อนสไลด์ก่อนนะบีบออกเสร็จปุ๊บนี่เห็นไหมจะเป็นที่คาดมาข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวป้าป้าข้าวเหนียวป้าป้าข้าวเหนียวป้าป้าแม่หันก็ไปหาข้าวเหนียวหน่อยสิข้าวเหนียวป้าป้ามาลองสวมเชือกใหม่เร็วลูกมาเหนียวมา
ไปเที่ยว ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว ว้า
เหนียวมา
อุ้ยต้องไปเที่ยวอีกแล้วมั้ง
เอาหน้าเข้ามาเอาหน้าเข้ามาเอาหน้ามาเหนียวมาเหนียวมาเหนียวมา เอาหน้าเข้ามาเอาหน้าเข้ามาปั๊บเดี๋ยวขอสวมก่อนขอสวมก่อน อุ้ยแม่รอเลย
อืม มันไม่ใช่ข้าวเหนียวขี้กระโปกแล้วนะทีเนี้ย
ใช่อันนี้เป็นกระโปรงขี้ข้าวเหนียวแล้วนี่แล้วก็ใส่
มันจะใส่ได้ไหมเนี่ย
ได้ใส่ได้ใส่ได้
ใส่ได้ไหมเนี่ย
ใส่ได้แต่มันสายปรับได้ด้วย ครับรัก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 
เออใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่
ก็เสียบ
อุ้ย
แก๊กเข้าไป
โอ้โหมันเท่มาก
อุ้ยแม่พอดีเป๊ะ
โอ้โห
ไม่ต้องปรับสายเลยทุกคน
มันเท่มาก
มันเท่มากผมจะบอกว่าอันเนี้ยตัวเชือกที่คาดอกของเขาอะ
มันเท่มากไหนดูดูดูข้างหลังก่อน
นี่แบบนี้
โอ้โห
มันก็จะหิ้วได้คือตัวนี้มันจะกระจายน้ำหนักนะครับทุกคนเห็นไหมด้านหน้าแม่ให้ดูด้านหน้าหน่อยด้วยความเชือกเนี่ยมันไม่ได้รั้งส่วนใดส่วนหนึ่งเวลาวิ่งหรือเราดึงเนี่ยมันก็จะกระจายน้ำหนักนะครับทำให้น้องหมาไม่เจ็บรวมถึงเรามากับเชือกตัวนี้เป็นเชือกที่หนาหนาเลยนะอุ้ยมีที่จับดูเชือกอันนี้คือเชือกนะ
โอ้โห
เชือกที่จับนิ่มด้วยความยาวเชือกเนี่ย2 เมตรใช่เอาคล้องเอาเสียบเข้าไปเสียบเข้าไป
ของเราเลย โอ้อยากไปเที่ยว
อยากครับอยากลองเที่ยวดูจังเลยครับ
งั้นวันนี้เราต้องมาไปเที่ยวลองดู
เราได้เชือกเส้นใหม่แล้วเดี๋ยวเราจะไปซ้อมผมไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับว่าปัญหาที่เราเจอเนี่ยว่ามันเกิดจากเชือกเพราะงั้นเนี่ยเราก็เปลี่ยนเชือกใหม่ดีเห็นไหม สุดหล่อของพ่อ กระตุกแรงๆนี่โอเคเลยนะแม่ โอเค แจ๋วนี่
ลองเหรอลูก
แจ๋วเลยแจ๋วเลยแจ๋วเลยแล้วก็สามารถหิ้วได้ด้วยแม่ กรณีที่แบบ หนีออกจากบ้านมาแล้วไงหิ้วได้ หิ้วได้ คือจะบอกว่าทุกเช้าเนี่ยผมพาเขาออกไปวิ่งวันละ2รอบตั้งแต่6โมง7โมง8โมงเนี่ยประมาณ6 7 8นี่แหละพาเขาไปวิ่งวันละ2รอบนะครับทุกคนครับเพราะงั้นเนี่ยการมีเชือกที่ดีตัวคาดอกที่ดีนะฮะมันจะการันตีได้ว่าน้องหมาจะ safety และปลอดภัยนะครับเพราะงั้นเนี่ยใครที่แบบรู้สึกว่าเชือกที่เราซื้อมันคุณภาพไม่ค่อยดีลองเปลี่ยนดูลองหาที่มันเหมาะสมกับเด็กๆที่บ้านนะครับทุกคนครับและใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe วุ่นวายสตอรี่กลับมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้
แล้วกล้องกล้องล่ะ
จริงๆข้าวกล้องก็ต้องเปลี่ยนนะไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ามันหลุดนะเปลี่ยนเพราะมันคับ